ต้มยำน้ำข้นซี่โครงหมูครับ เดือดแล้วครับเปื่อยแล้วครับปรุงเรียบร้อยแล้ว นมข้นจืด น้ำพริกเผา ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวไปละลายในหม้อใหญ่ ล้างน้อย คนเลย ให้พริกละลาย รอเดือด สักครู่ เดือดแล้วครับ ปิดไฟเลยใช้ได้แล้ว ใส่ผักครับผักชีใบเลื่อย ใบมะกรูดต้นหอมผักชีใส่ไปเลยครับ มะนาวเกลือ เพื่อความเข้มข้น ว้าว ต้มยำ ซี่โครงหมูกระดูกหมู เสร็จเรียบร้อยครับ